สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้ผมอยู่ที่สะพานพุทธนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปชมถนนคนเดินที่อยู่ใต้สะพานพุทธ แล้วก็ยาวไปจนถึงวัดประยุรวงศาวาสนะครับผมภาพบรรยากาศจะเป็นเช่นไรติดตามรับชมไปพร้อมกันเลยครับ นะครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่บริเวณสะพานพุทธยอดฟ้านะครับผมหรือว่าเรียกสั้นๆว่าสะพานพุทธนะครับผม นี่ฮะสะพานที่เป็นสีเขียวที่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยนะครับผม เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปชมถนนคนเดินนะครับผมมีของมาขายตรงใต้ สะพานพุทธแล้วก็ลากยาวไปจนถึงวัดประยุรวงศาวาสนะครับผม ที่อยู่ฝั่งตรงข้าม ตรงนี้เราต้องเดินข้ามสะพานพุทธไปนะครับผมให้คุณผู้ชมเห็น ตอนนี้เป็นเวลาเลิกงานนะครับผมคุณผู้ชมก็อาจจะมี รถลาคับคั่งสักนิดนึงนะครับผม ก็จะมีเด็กนักเรียนมา ใช้เส้นทางสัญจรผ่านแล้วก็จะมามีบางส่วนที่จะมาถ่ายรูปด้วยนะครับผม
ลองดูก่อนก็ได้
ว้าวตรงข้ามเห็นไหมครับ ฝั่งกันนู้นเห็นไหมครับ สวยมากช็อตนี้นะครับผม นี่ครับฝั่งตรงข้ามนะครับคือจุดหมายของเราที่เราจะไปวันนี้นะครับผม นี่ฮะ นี่เป็นเรือนะครับ เรือติดแอร์นะครับผม สวยงามมากจริงฮะยามเย็นนะครับผม ตอนนี้เวลา5 โมงตีว่า5 โมงครึ่งนะครับผม แสงตอนนี้ถือว่าสวยมากจริงๆนะครับผม แผนภาพให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพบรรยากาศโดยรอบอย่างชัดเจนนะครับ ว่าเป็นเช่นไรบ้างนะฮะ โอเคประมาณนี้นะครับผมไปเดี๋ยวเราจะ ไปยัง ฝั่งตรงข้ามแล้วก็ลงไปก็จะเห็นบริเวณการจัดงานแล้วนะครับผม งานน่าจะมีถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์นะครับผม บรรยากาศนะครับผม มีคนมาถ่ายรูปแบบ ว้าวผมเห็นร้านค้าและข้างล่างนะ มีชิงช้าสวรรค์ด้วยนะครับเนี่ยฮะ เห็นไหมครับมีชิงช้าสวรรค์นะครับผม แล้วก็จะมีร้านค้าร้านขายต่างๆมากมายเลยนะครับผม
ไปไหนนะคะ เอาเก็บค่ะ
นี่ครับแพนให้ดูอีกสักครั้งหนึ่งนะครับผม เห็นเรือหางยาวมาด้วยนะบรรยากาศแบบสุดคลาสสิกเลยนะครับผมโอ้โห ไม่จำเป็นต้องไปต่างจังหวัดก็ได้อยู่ในกรุงเทพก็เห็นภาพบรรยากาศสุดคลาสสิกแบบนี้ได้นะครับผมตรงสะพานพุทธยอดฟ้าแห่งนี้นี่เองนะครับ เนี่ยข้างล่างเห็นฮะผมให้คุณผู้ชมดูข้างล่างนะครับก็จะมีของมาขายเห็นไหม ยาวไปสุดนู่นเลยนะครับผม วัด ประยุรวงศาวาสนะครับผม เราต้องเดินลง สะพานตรงนี้ นี่ครับ ให้คุณผู้ชมเห็นภาพตรงนี้อย่างชัดเจน เนี่ยสะพานพระพุทธยอดฟ้านะครับผม โอเคแล้วเราเดินลงมาทางนี้เลยนะครับผมเดินมาทางนี้เลย นี่ครับ บริเวณตั้งแต่ใต้สะพานพุทธเป็นต้นไปเลยนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับนี่ตรงนี้มีป้ายรถเมล์อยู่ด้วยนะฮะ นี่ฮะตั้งแต่ใต้สะพานพุทธ ยาวไปสุดนู่นเลย เดี๋ยวผมขอเก็บ ภาพบรรยากาศของ ซุ้มตรงนี้สักเล็กน้อยนะก่อนข้ามไป ชิมช็อปใช้นะครับผมนี่ฮะ นี่ฮะชิมช็อปใช้นะครับผมนี่ ให้คุณผู้ชมเห็นภาพบรรยากาศนะอาหารสี่ภาคสินค้าราคาถูกสวนสนุกชุดใหญ่นะชิมช็อปใช้นี่ครับ นี่ตรงนี้นะครับ มาเราเดี๋ยวเราเริ่มจากตรงนี้เลยเนาะข้ามทางม้าลายตรงนี้แล้วก็เริ่มตรงนี้ไปเลยดีกว่า นี่เราเริ่มจากตรงนี้เลยดีกว่าใต้สะพานพุทธนี่เลย นี่เราข้ามกันใต้สะพานพุทธนี่แหละ โอเค เจอนี่ขนมโตเกียว นะ เจอขนมโตเกียวก่อนเลย เป็นลูกชิ้นนะครับผม อันนี้มีสเลอร์ปี้ด้วยนะ20 บาท
ข้าวไข่เจียวไหมคะ
ครับผม มีกุยช่ายด้วยนะ20 บาท นี่เป็นปลาหมึกนะครับผม ว้าว ขนมโตเกียวนะครับนี่ปลาหมึกโหถูกนะไม้ละ10 บาทเอง ไม้ละ10อันนี้ข้าวเกรียบเผ็ด อันนี้ไม้เลยเท่าไหร่60 บาทโอ้เล็งไว้ก่อน น่ากินเนาะ นะ อันนี้เค้กนะครับผม เค้กขายด้วย ฝั่งนู้นก็จะมีหอยทอดผัดไทยนะฮะ มีกำลังทอดกันเลย น่ากินนะ อันนี้ซูชิครับผม5 บาท มีไส้ กรอกอีสานนะครับ นี่ก็จะเป็นกุ้งนะ100มีไก่ด้วยไก่120หูหมู60 บาท ไข่นกกระทา20 บาทนะครับ อันนี้ก็จะเป็น มะม่วงนะครับ โอ้มะม่วงลูกเริ่มเลย อันนี้เป็นหอยทอดนะครับผัดไทยหอยทอด50 บาทนะครับ ก็บางร้านก็ยังไม่ เริ่มดีนะเพราะว่าจะเริ่มดึกๆหน่อยแต่ตอนนี้ผมมา เร็วไปนิดนึง 5:40 ก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่าดึกแล้วเดี๋ยวจะ คนจะเยอะ เราก็ขอให้ที่หมดกัน แค่20 บาท แค่30นะ ข้างหน้าเราเป็นสำนักเทศกิจนะครับผม เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูลักษณะงานนะ ป้ายก็คือเป็นอะไร ส่งท้ายเทศกาลตรุษจีนถนนคนเดินนะครับผม เนี่ยริมน้ำหน้าวัดประยุรวงศ์ จุดสะพานพุทธนะครับ เนี่ยนะโอเค ไปเดี๋ยวเรามาตรงนี้กันต่อ ก็ โอ้ตรงนี้มีอีกนิดนึงนะครับผม มีโค้กด้วยนะครับโค้ก เนี่ยชุมชนวัดประยุรวงศาวาสนะครับวรวิหาร นี่ครับ ก็จะเป็นทางเดินเลียบริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับข้างหน้านี่เป็น วัดอรุณพระปรางวัดอรุณตรงนี้เป็น วัด ป้ายวัด ประยุรวงศาวาสนะครับผมวรวิหารไปเดี๋ยวเราไป ชมบรรยากาศของกินกันต่ออีกสักเล็กน้อยเนาะ หมูสลง40นะ หมูสลงเนาะ ชิ้นละเท่าไหร่10 บาท เดี๋ยวเล็งไว้ก่อนน่ากินในขนมปังนึ่งสังขยา ก็มียำแซ่บนะครับมี หลากหลายเลยนะครับลูกชิ้นปิ้งก็มีนะครับ เดี๋ยวผมแพนกล้องให้คุณผู้ชมดูนะตั้งแต่นู่นสุดมายันนี่เลย อันนี้เป็น ขนมไทยก็มีนะ เกี๊ยวก็มี เรามาตรงเครื่องเล่นตรงนี้สักนิดหนึ่ง เครื่องเล่นตรงนี้สักหน่อย นี่ครับ นี่ เหมือนกับ งานวัดอะนะฮะ น่าสนใจนะคุณผู้ชมนะสามารถมาเยี่ยมชมมาเดินงานได้นะครับผมงานมีถึงวันที่ 28 นะครับผม นี่ครับ
ราคาเริ่ม 9 บาท 39 บาทเท่านั้นรับประทานกันได้ทั้งครอบครัวหรือจะสั่งชุดพิเศษจัมโบ้เราก็จัดให้ ปากเงินใจหลักอนามัยด้วยน้ำจิ้มสูตรสมุนไพรรสเด็ดที่พิสูจน์ได้อร่อยจริงๆของกินหมูย่างเกาหลีต้นตำรับของกินอยู่ตรงนี้
โอ้วันนี้มีหมูกระทะด้วยนะ
ราคาเริ่มต้นเพียงชุดละ 39 บาทเท่านั้นอร่อยได้ทั้งครอบครัวสั่ง
นี่ครับ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูภาพบรรยากาศโดยภาพรวมนะ
ก็ได้หรือจะสั่งชุดพิเศษใหญ่เราเต็มที่เต็มใจให้บริการต้นตำรับหมูย่างเกาหลีที่ท่านคุ้นเคยกันดี
ลูกชิ้นนะครับ มีข้าวโพดก็มีนะ มีโตเกียวนะครับผม โอ้คลื่นกระทบ ฝั่งตรงนู้นแบบ ครับเป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับภาพบรรยากาศถนนคนเดินที่จัดอยู่บริเวณใต้สะพานพุทธยาวไปจนถึงวัดประยุรวงศาวาสนะครับผมคุณผู้ชมสามารถเดินทางมาที่นี่ได้ง่ายๆด้วยรถไฟฟ้าใต้ดิน MRT ลงสถานีสนามชัยแล้วเดิน ผ่านข้ามสะพานพุทธลงมาข้างล่างก็จะเจอพื้นที่การจัดงานแล้วนะครับผมงานจัดไปจนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2567 นี้นะครับผมหวังว่าคุณผู้ชมคงจะมาเที่ยวชมกันเยอะๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอกำลังใจด้วยการฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมหม่อม Siam Survey ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ